สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพิมพ์อยู่ที่ไหน วันนี้ป้าพิมพ์มาฟินที่งานบ้านและสวนแฟร์นะคะ ก็อยากมาดูต้นไม้ อยากมาดูพวกแบบกระถางหรือที่ใส่ต้นไม้สวยๆ เอาไปประดับบ้านแล้วก็ออฟฟิศนะคะ ไม่ได้เดินงานแบบนี้มานานเพราะเนื่องจากเป็นช่วงโควิดไงพอเขามีก็อยากมาดูเปิดหูเปิดตาบ้างอะไรบ้าง และดูซิวันนี้ป้าพิมพ์จะได้อะไรกลับบ้านไปบ้างตามมาเลยจ้า เข้าทางไหนแล้วน่ะ
ขออนุญาตติดสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ เพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะคะช่วงนี้โควิดกลับมาอีกแล้ว โห มาก พระ เมื่อไหร่นะฉันจะมี โอกาสได้เอา chandelier ประมาณนี้ติดบ้านสวยจังเลย สวยมากว่าแต่จะไปติดตรงไหน ก็ได้แต่ Windows Shopping ต่อไป สวยอ่ะ โอ้ ขายตรงนี้ก็เป็นจุดที่ขาย chandelier สำหรับประดับบ้านหรือออฟฟิศหรือ ร้านอาหารนะคะสวยมากอืม ออกแล้วเหมือน chandelier เมื่อกี้ไหม นะคะใจดีสั่ง เขาเรียกอะไรว่าพิมพ์มาซื้อเพชรก็ยินดีนะจ๊ะ สวยมากกิเลสมาอีกแล้ว หุยร้านแบบ ตื่นตาตื่นใจตื่นตาตื่นใจ อุ้ยกระเป๋าน่ารัก อุ้ยกระเป๋าน่ารัก เฮ้ยน่ารักน่ารัก โอ้ยสวย มุมต้นไม้มันอยู่จังใสวะ งานนี้ตอนแรกนึกว่ามีแต่บ้านกับไม้นะปรากฏไม่ใช่นะจ๊ะ อะไรที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์มีหมดแล้วแบบเป็นอะไรที่มีสไตล์ด้วยเนี่ยรองทงรองเท้านี่แอบเหลอยู่นะเนี่ยสวย เออ ปัญหาคือจะสงสัยจะไม่ถึงร้านต้นไม้ซะละ ยอะ อิสมีมากๆตั้งสติตั้งสติ ดีโนเอาผ้าไทยมาทำกระเป๋าเก๋กรูดมากเลยอ่ะเก๋กรูด อุ้ยสวยเนอะ ใครสนใจมองหางานดีไซน์สวยๆโดยใช้ผ้าไทยพื้นบ้านเรานะคะ ยี่ห้อนี้เลย
ทะเลเต
สเลเตนี่น้องเจ้าของก็ต้องออกมาช่วยอ่านเนื่องจากอ่านไม่ออก
อันนี้เป็นหนังแท้หมดเลยนะคะ
สวยอะ น้องเก๋อะ ชอบจังเลยเอางานแบบ ดูดิ แพ้แบบ global brand นะจ๊ะก็ไม่ไม่แพ้พวก high end brand นะจ๊ะ น่ารัก
อันนี้คาดเอวได้ด้วยนะ
คาดเอว
สะพายก็ได้ค่ะ
สะพายแล่งก็ได้ ได้เลยสวยมากชอบงานดีไซน์แบบนี้มาก เล็กๆจิ๋วๆเปิดมาเจออะไรเอ่ย
เป็นกระเป๋าเงินค่ะ แล้วก็มีสาย ใส่เข็มขัดได้ด้วยนะ
ชอบมาก ชอบมาก โอเคมีความใฝ่ฝันอยากเอาพวกนี้ไปจับแต่จัดไม่ไป ดูเขาจัดสวยไหมล่ะ เออจะกงแจกกัน น้องๆคิดว่าเราควรซื้ออะไรเราก็ ที่ใส่ เราต้องวัดมันเนอะเราไม่คิดว่าเราจะเจออะไรแบบนี้น่ารักมากเลยโอ้ยอันนั้นสวย จะกัน แต่ว่า จะไปใส่อะไรจัดไม่เป็น อ๋ออะไรล่ะเนี่ยมันไม่ใช่ต้นไม้เนาะ เนี่ยดูสิน่ารักน่ารักแบบ พากับเราได้ด้วยนะคะนี่แล้วเขาก็จะมีคอร์สเรียนออนไลน์ต่างๆเนาะโอ้ยดีจังอยากเรียนปักผ้า แคคตัสจะดีไหม นี่คือเขาขายหรือเขาจะประดับไว้เฉยๆ นี่ไงเจอแล้ว เขาฤาษี ซื้อไปดีไหม เสร็จแล้วเอาไปปลูกที่ไหนดีสู่ บ้านละกันเพราะที่บ้านคง ไม่ใหญ่พอชื่อมั่งมีไม้ประธานนะจ๊ะ ไม้มงคลทนแดดได้มีคนจองแล้วด้วย ล่ำซำ มา ไม่ไหวอันนี้มันจะใหญ่ไปหน่อยนะล่ำซำโอ้เก๋กูดเนาะอ้าวขอแบบพลังล่ำซำเข้ามาหน่อย กรีบทองหายากตัดทิ้งทั้งปีวิอันนี้สวย ล่ำซำนะเพื่อ จะกลายเป็นช่อเลยเห็นป่ะพอมองขึ้นอย่างนี้มันกลายเป็นช่อสวยเนอะ ชื่อล่ำซำไม้มงคลนะจ๊ะ ฉันต้องซื้อต้นนี้ไหมนะ เจ้าหญิงสีชมพู เหมือนไหมเหมือนเจ้าหญิงสีชมพูไหม เออสวยอะ จองแล้วอีกจองแล้วอีก ก็ดีใจนะคะที่แบบต้นไม้เนี่ยมีคนแบบใส่ใจเนี่ยมีจองแล้วหลายๆคนนะคะเดี๋ยวนี้ต้นไม้กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อุปกรณ์หรือเครื่องเยียวยาบำบัดจิตใจอันหนึ่งที่แบบคนที่มีบ้านคอนโดควรจะต้องมีติดไว้เอาล่ะ จิกเศรษฐีดูหน้าป้าพิมพ์นี่ จิก จิกเศรษฐีนะจ๊ะนี่แบบว่าเปิดแมสไม่ได้นะถ้าเปิดแมสได้จะเห็นถึงคำว่าจิกเศรษฐีของดิฉันนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆถึงตรงนี้ใครกดไลค์กดแชร์ก็จะได้เป็นเศรษฐีกันนะคะ
อันนี้ต้นอะไรคะป้าพิมพ์
ป้าพิมพ์คิดว่าต้น แหม แหม อย่าสิจ๊ะอย่าสิจ๊ะ อย่าเล่นกันเองสิจ๊ะคือใจอะอยากจะมาหาแบบต้นไม้เล็กๆไปประดับในคอนโดหรือว่าเป็นออฟฟิศน้อยๆของพวกเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูอะไรที่เล็กๆแล้วทนทานทนแดดทนฝนโอ้โห ใครมาตรงนี้นี่ดอกพวง แก้วพวงดอกอ้าวหอมมากหอมมากจริงๆหุยชื่อดีมากแก้วพวงดวงใจ เดินผ่านแล้วหอมจริงๆหุยยางอินเดียน่ารักอ่ะ อันนี้แหละที่อยากได้ ยางต้นเท่าไหร่คะ
อันนี้มังกรเงินค่ะตัวใหม่
อยากได้ยางอินเดียเพราะเคยเห็นว่ามันโตมาแล้วมันจะสวยมาก เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เหรอกิ๊ก โอเค มันดีมากสำหรับคนที่ต้องการอากาศบริสุทธิ์ อีกอันหนึ่งก็ว่านเมตตานะคะสงสัยต้องซื้อไปแล้วเพื่อนๆจะได้เมตตารักเอ็นดูป้าพิมพ์ นี่ต้นไม้ฟอกอากาศซานาดู อันนี้ต้นเท่าไหร่คะ
จะมาดูเหรอคะสามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ
พร้อมกระถางเลยจ้ากระถาง
พร้อมกระถางแล้วพอมันโตมันจะโตมากต้องเอาเอาลงดินไหมคะหรือว่า
พวกนี้ไม่นิยมลงดินเพราะเขาไม่ชอบน้ำอยู่ในกระถางดีค่ะ
ซึ่งไว้ในคอนโดได้ไหม
ใช่มันไม้ฟอกอากาศ
ต้องโดนแดดไหม
ไม่ต้องโดนลำละถ้าจะโดนก็โดนลำลายโดนแรงๆไม่ได้
อ๋อ โดนลำไรเนาะโอ้อันนี้ดีชอบตรงฟอกอากาศ คำว่าฟอกอากาศคือเขาจะฟอกแบบพวก
ปรับอากาศที่ไม่ดีอ่ะให้เป็นอากาศดีค่ะ
ไหนๆจะซื้อแล้วเราต้องได้ทั้งประโยชน์และความสวยงามนะจ๊ะ สวยอ่ะ แล้วมันมันออกครั้งเดียวแล้วมัน ตลอดไหมเอ่ยอ่าไม่รู้ อุ้ย เจอแบรนด์คุ้นเคย เย็นของดิฉันค่ะเราเข้ามาดูกันหน่อยดีกว่า ตายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเจอตัวเป็นๆเลย
เคยคุ้นเคยนะคะ
เออ
ใช่ใช่
แบรนด์คุ้นเคย
ใช่ น่าจะเคยเห็น
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อมาเปิดบูธที่นี่
ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่พี่ก็เดินดูต้นไม้ป้าพิมพ์สวยสู้มะเร็งค่ะ
อ่าได้นี่นี่นี่
ให้พี่ถือเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณทรายถือให้
อ่ะได้ได้ได้ ดูแบบดูแบบ เซเลบเซเลบมากค่ะ
โอ้ยนี่เดี๋ยวให้ ขึ้นแฮชแท็กเพจให้เลยนะเนี่ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ทำไมป้าพิมพ์ถึงกล้ากินน้ำผักสกัดเย็นในช่วงของการคีโม เพราะเรามั่นใจว่าเราล้างสะอาดนะคะ
อันนี้ป้าพิมพ์จะลงมือเอาเองเลยมั้ย
ดิสเพย์มันดี เอามาเลยค่ะไหนๆก็มาแล้วเนาะเพื่อนๆที่ดูอยู่
อ่านะฮะ ใช่ อันนี้เราก็
จะได้รู้ว่าป้าพิมพ์ทำเอง
ใช่นะครับ ช่วงนี้เนี่ยมันก็อยู่ในช่วงที่เขากำลัง
ค่ะ
social distancing กันอยู่นะฮะ
ใช่
แต่เราก็มีแมส แมสกัน
อาจจะเงอะงาเงอะงานิดนึงเนาะ
อันนี้ใครจะทานครับ
อ่ะป้าพิมพ์มาคนนึงละ
อ่า เดี๋ยวผมเอง ขออนุญาตถอดแมสนะฮะ อันนี้ผมถอดแมสเพื่อทานน้ำ ถ้าผมทานผ่านแมสเนี่ยมันไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมต้องเรียนก่อนนะ
ใครจะทานก็ได้ เพราะ คนที่ทานจะเป็นคนที่สุขภาพดีอะจ้ะเออ
อ่าผมผมเองใช่ ผมชอบครับ
อ่ะอ่ะ
ผมคนสุขภาพดีนะ ท่านใดที่กินนะฮะ สีเนี่ยเดี๋ยวผมขอวิพากษ์วิจารณ์ก่อนเลย สีเนี่ยมันเป็นสีแบบ มันดำอ่ะ
สีเนี่ยอาจจะสะเทือนใจนิดนึงแต่ว่า
ใช่นะฮะ
สีเข้มข้นมาก
แล้วก็ อันที่สองเลยคือ flavor มัน
กลิ่นเป็นไงคะ
มันเป็นกลิ่นผักเลยนะฮะ ที่ที่มันขึ้นมา ผมใช้คำว่ามัน hard มากเลยนะฮะ มัน hardcore มากนะฮะ แต่ผมทานได้ ตัวนี้
ต้องต้องบอกว่า
เราจะลองทานดู
เอางี้ละกัน ถ้าเทียบกับการให้คีโมอ่ะ
ค่ะ
เบากว่าเยอะ
อ่า
อ่าเบากว่าเยอะ
ต้องต้องเราต้องมี case study ให้ฟัง
นะ ใช่ อ่างั้นต้องขออนุญาตกับน้องเจมส์คนป้าพิมมาผ่านการตรวจคัดกรองมาแล้ว ต้องขออนุญาตถอดหน้ากากเพื่อจะชิมอ่ะชนค่ะ ตากล้องอยากกินไหมคะ
เฮ้ย soft มากนะ ถ้าเทียบกับ
ต้องบอกว่า
เลเวลที่น้ำผักสำหรับรักษาโรคนะ ผมมองว่าตัวนี้ soft มาก
จริงต้องบอกว่าเห็นไหมนี่ขนาดเราตัดแอปเปิลออกต้องครึ่งนึงนะ
soft จริงๆใช่ครับ soft จริงๆ soft จริงๆอ่าเดี๋ยวคุณทรายลองทานดู ถ้าไม่เชื่อผมนะ ใช่
อ่ารวมถึงเซลล์สุดสวยด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทรายนะฮะ
เวลาลูกค้ามาจะได้บอกได้ว่าวู้อร่อย
ใช่ อ๋อ นี่นี่ไม่มีฟองนะ พอพอสังเกตดูพอเทจาก
ใช่
จากโถ ใส่แก้วเนี่ยอ่าเดี๋ยวจะให้ คุณแม่ไก่ทานนะฮะ นี่
แล้วในฐานะ
อืม
รู้สึกเป็นไงครับแม่ไก่
จริงๆแล้วดูสีเหมือนกับจะทานยากค่ะ แต่พอทานเข้าไปแล้วทานง่ายมากแล้วอร่อยด้วย
เออ
ตอนแรกๆมองมาแบบโอ้โห น่ากลัวไหม แต่ว่าพอทานแล้วอะค่ะเนี่ยมันจะทานง่ายมากเลย
อืม
ค่ะ
เป็นเกียรติมากดูเหมือนเป็นเซเลบมากเลยอะมีแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Kuvings มาขอสัมภาษณ์โอ้ตื่นเต้น
<laughs>
แล้วดูสิไม่สวยเลย วันนี้ก็แบบกะมาเดินในงานดูซิหวังว่าจะโอเคนะคะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ เต้น เราก็แบบโอเค ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของว่าพิมพ์ที่มีโอกาสได้มาแชร์และแบ่งปันความรู้เนาะปตี้เลยอ่ะแบบเดินมาเจอแล้วเขาก็ขอสัมภาษณ์อะไรกันอย่างนี้นะคะเนี้ย มันเริ่มจากความตั้งใจจะมาเดินเล่นในงานนะคะเอาล่ะงั้น ขอตัวไปทำโจทย์ที่ตั้งใจไว้คือดูและดูต้นไม้ที่อยากจะดูไว้ก่อนแล้วกันเนาะและที่สำคัญ แบต ก็หมดเนื่องจาก <laughs> ไปไปอัดตอนที่ทำ Kuvings เนาะก็เดี๋ยวถ้าแบตหมดก็อาจจะต้องตัดไปเลยนะคะก็ต้องของั้นขอจบคลิปวันนี้ตรงนี้เลยละกันนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ เฮ้ยสวยอ่ะ วิญญาณนางแบบก็มานะจ๊ะ สวย บางทีอย่างนี้อาจจะตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตอยู่บนคอนโดของเราเนาะเฮ้ยนี่น่ารักจังเลยอ่ะเนาะ นี่เป็นแบบงานดีไซน์ที่สวยมากอ่ะ คือว่า